การบังคับคดีปกครองนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะทำให้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดนั้นบรรลุผล ซึ่งย่อมหมายความว่าคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลปกครองนั้น จะมีความศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อได้มีมาตรการบังคับคดี เพื่อให้เป็นไปตามคำบังคับของศาลปกครองหรือคำสั่งเกี่ยวกับวิธีการคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาด้วย ซึ่งในการบังคับคดีของศาลปกครองนั้น มีลักษณะที่สำคัญก็คือว่า เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาโดยศาลและสำนักงานหรือเจ้าพนักงานบังคับคดีตามคำสั่งศาล ซึ่งการบังคับคดีปกครองแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ประเภทที่ 1 การบังคับคดีตามมาตรา 72 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. 2542 การที่สองก็คือการบังคับคดีตามคำสั่งวิธีการชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาตามมาตรา 66 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ประกอบข้อ 69 ถึงข้อ 77 แห่งระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครอง กล่าวโดยสรุปก็คือว่า การบังคับคดีของศาลปกครองนั้นเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณา เพื่อมุ่งหมายให้คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งหากได้ดำเนินกระบวนพิจารณาคือมีการบังคับคดีได้อย่างบรรลุผลแล้ว การเยียวยาความเสียหายให้กับประชาชน หรือบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆ หรือการสร้างความยุติธรรมก็จะเกิดบรรลุผลด้วย ซึ่งลักษณะสำคัญของการบังคับคดีในคดีปกครองนั้นมีอยู่สองประเภทกล่าวคือว่า ประเภทที่หนึ่งคือทราบดีอยู่แล้วว่าศาลปกครองมีอำนาจกำหนดคำบังคับได้ตามมาตรา 72 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจหนึ่ง ให้ศาลปกครองได้มีอำนาจกำหนดคำบังคับ เพื่อบังคับให้คู่กรณีฝ่ายผู้ที่แพ้คดีได้ปฏิบัติตามคำพิพากษา ส่วนกรณีที่สองก็คือ กรณีเกี่ยวกับที่ศาลมีคำสั่งวิธีการชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษา ไม่ว่าจะเป็นการทุเลาการบังคับตามคำสั่ง หรือกฎ ตามที่ผู้ฟ้องคดีที่ขอมาหรือเป็นกรณีที่ ผู้ฟ้องคดี หรือคู่กรณีได้มีคำขอให้ศาลได้กำหนด วิธีการเพื่อการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษานั่นเอง ซึ่งวิธีการในการบังคับคดีของศาลปกครองนั้น มีอยู่ 3 วิธีก็คือว่า วิธีที่ 1 คือ กรณีที่ มีการบังคับคดีโดยไม่ต้องออกหมายบังคับคดี หมายความว่า กรณีที่ หน่วยงานทางปกครองเป็นฝ่ายที่แพ้คดีนั้น ศาลปกครองไม่จำต้องกำหนดคำบังคับ เพียงแค่ศาลปกครองมีหมาย เพื่อไปสอบถามความคืบหน้า ในการบังคับคดี ว่ามีผลเป็นประการใดก็ย่อมได้ กรณีหากมีข้อสงสัยว่า หากหน่วยงานไม่ดำเนินการตาม คำพิพากษาศาลนั้นมีผลอย่างไร ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรา 75/4 ซึ่งได้บัญญัติให้หากหน่วยงานของรัฐไม่ได้ปฏิบัติตามคำบังคับของศาลแล้ว ให้ศาลมีอำนาจที่จะไต่สวนตามข้อเท็จจริง หากปรากฏว่าไม่มีเหตุอันสมควรแล้ว ศาลมีอำนาจที่จะสั่ง ให้หน่วยงาน ที่ไม่ปฏิบัติตามคำบังคับนั้นชำระค่าปรับแก่ศาลได้ อีกทั้งยังสามารถส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาลงโทษทางวินัย และให้ ผู้บังคับบัญชานั้นสามารถที่จะ ลงโทษทางวินัยและแจ้งศาลในลำดับต่อไปด้วย